สุดท้ายแล้วต้องยืดต้องจับแล้วก็ปล่อยตัวเองลอยน้ำไป เรือมันก็จะไป โค้งกลับมารับได้ส่งไปก่อนที่เลยแล้วกันนะครับ นะครับประมาณนั้นเป็นคร่าวๆนะครับทีนี้นะครับตอนขึ้นเรือเมื่อกี้เนี้ยเราจากตลิ่งมาเนี่ยเรื่องขึ้นเรือ นะครับจากนี้ไปก็เรียกว่าจากนี้จากเรือไปเนี่ยมันต่ำกว่าเรียกว่าลงเรือนะครับเพราะฉะนั้นตอนขึ้นเรือลงเรือทุกครั้งนะครับทุกครั้งต้องรอให้สัญญาณจากผมดับขึ้นเรียบร้อยปุ๊บลุกเวลาลุกปุ๊บเนี่ยเราต้อง ทยอยลุกไปทีละแถบทีละแถบเพื่อการ balance โอเคพร้อมไหมครับ โอเคเราไปย้อนรอยนิราศสุพรรณเมื่อ200 ปีที่ผ่านมาเราจะ ดูเส้นทางข้างหน้าตอนนี้เส้นทางท่านเห็นเนี่ยคือสายพระเนตรเดียวกับรัชกาลที่ 5คือสิ่งที่ท่านเห็นเหมือนกันกับเรานะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปเรียกว่าเที่ยวท่องล่องวิถีชุมชนคนเมืองหนึ่งบ้านแหลมสุพรรณจ้าพร้อมนะ เอาติดตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะล่องไปเรื่อยนะครับหลังล่องไปเนี่ยเราก็จะมีการร้องรำทำเพลงบรรยากาศเล่าไปเรื่อยแล้วกันครับเราจะใช้เวลาล่องเรือไปเสร็จไม่เกิน1 ชั่วโมงครึ่งนะครับขึ้นไว้พักครึ่งชั่วโมงไป ครึ่งชั่วโมงกลับครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าเพลง
ตรงนี้เป็นน้ำเป็นชาข้าวคั่วสามารถกดทานได้เลยนะครับ โอเคครับเริ่มต้นเลยแนะนำก่อนครับที่นี่ก็เรียกว่าแม่น้ำท่าจีนพาดผ่านสายพานถิ่นฐานย่านนี้เรียกแม่น้ำสุพรรณบุรีฝั่งน้ำนี้ล้วนเป็นตำนาน เป็นตำนานของการต่อสู้มาสู่ตำนานทุกการที่ฝั่งฝั่งน้ำล้วนลางกันตามสั่งของลูกเรือเอ้า